6 นิ้วใช้งานโยน โยน โยน สวมไว้ เกียร์ปันกลับ1:3
โอ้มาแล้ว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  ขึ้นมาอีกสักหน่อยดิ พอละ ไม่ไหวนะคะ ดูดินซุดอ่ะ ดูดินซุด เป็นร่องเลยนะคะ ต้องย้ายที่แค่มาถ่ายคลิปเฉยๆนะ เป็นร่องเลยนะคะเนี่ย ว้า ย้ายที่นะคะ นี่ ยังไม่ถึงนาทีดูดิ โอ้โหสุดไปอ่ะ ดิน สตาร์ทแล้วนะคะ จุดใหม่ระวังนะ นี่น้ำมาแล้ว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  โอ้โห ไม่ต้องจับเลยปลายสายอ่ะ ฟังเอาเสียงน้ำอ่ะบึ้มบั้มบึ้มบั้มอ่ะ ไม่ไปถึงยังเลย ตกใจหมด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ Line ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ สายส่งน้ำ30 เมตร ลองกระโดดเหยียบสิ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้เร่งเครื่องยังนะ
ยังครับครึ่งเดียวครับ
ครึ่งเดียว ไป สูบน้ำจับปลา